ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่นะคะ คือการทำจิวเวลรี่ออเดอร์ค่ะ และออเดอร์ของเราในวันนี้เป็นแหวนทองคำขาวค่ะ เป็นแหวนหยกล้อมเพชรแท้ธรรมชาตินะคะ การทำจิวเวลรี่นั้นจะมีหลากหลายขั้นตอนด้วยกันนะคะ เริ่มตั้งแต่การออกแบบจนถึงขั้นตอนแต่ละขั้นตอนในการผลิตค่ะ และทางร้านเราก็อยากจะให้ลูกค้าได้เห็นการผลิตในการทำจิวเวลรี่ที่ลูกค้าสั่งในแต่ละขั้นตอนอย่างละเอียดค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเริ่มตั้งแต่คุยกับลูกค้าว่าลูกค้าต้องการแบบไหนดีไซน์แบบไหนนะคะพลอยชนิดไหนใช้เพชรเกรดไหนน้ำไหนไซส์ไหนดีไซน์ที่ลูกค้าต้องการเป็นแบบไหน จนถึงเลือกชนิดของทองว่าลูกค้าเลือกชนิดทองที่ต้องการเป็นชนิดทองแบบไหนนะคะ สร้างดีไซน์ขึ้นมาแล้วก็รวมถึงการคำนวณน้ำหนักทอง และคำนวณขนาดของเพชรที่จะใช้แล้วก็พลอยชนิดที่จะใช้ด้วยค่ะ ลูกค้าได้เห็นภาพโดยประมาณ รวมถึงการตีราคาโดยประมาณให้ลูกค้าว่าพึงพอใจหรือไม่ก่อนที่จะลงมือในการขั้นตอนต่อไปค่ะ แหวนวงนี้ลูกค้าเลือกเป็นทองคำขาว สิบแปด เค ค่ะ นั่นหมายความว่าเราจะต้องผสมทองให้ได้เป็นทองคำขาว สิบแปด เค เท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะต้องผสมทองคำแท้บริสุทธิ์สูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ส่วนหยกนั้นเป็นของลูกค้าที่นำมาทำแหวนนะคะ และเพชรที่ใช้ทั้งหมดจะอยู่ที่หนึ่งกะรัตห้าสิบตังค์ค่ะ หรือว่าหนึ่งกะรัตครึ่งนั่นเองค่ะ เกรดน้ำเพชรจะอยู่ที่น้ำเก้าแปดเก้าเก้านะคะเป็นแหวนคุณผู้ชายนะคะ ลูกค้าสั่งเป็นของคุณผู้ชายค่ะ ไซส์แหวนจะอยู่ที่ไซส์หกสิบนะคะ วงนี้ น้ำหนักทองของแหวนวงนี้เมื่อทำสำเร็จแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สิบ กรัมค่ะ และที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่นั้นตัวเรือนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ช่างเขาก็จะตรวจสอบผลงานของตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะส่งให้แผนกต่อไปค่ะ ว่าตัวเรือนที่ทำมาเออโอเคไหมลองเอาพลอยวัดดูเพชรวัดดูค่ะ เมื่อทุกอย่างโอเคเรียบร้อยดีก็ส่งต่อแผนกต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้จะข้ามขั้นตอนการฝังเพชรฝังพลอยเข้าตัวเรือนไปก่อนนะคะ เมื่อฝังเพชรฝังพลอยเข้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาเข้าขั้นตอนในการขัดตัวเรือนให้เงางามพอขัดตัวเรือนให้เงางามแล้วขั้นตอนนี้ทุกคนจะยังไม่ค่อยเห็นนะคะ เป็นขั้นตอนการแปะกระดาษกาวพ่นทรายนั่นเองค่ะ ด้วยดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกนั้นจะเป็นสามแถบด้วยกันนะคะ แถบตรงกลางฝังเพชรและต้องการให้เป็นทองคำขาวเงาเงาค่ะ ส่วนสองแถบข้างนั้นลูกค้าต้องการเป็นพ่นทรายด้านนะคะ ทุกคน และที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้คือขั้นตอนการที่จะทำการพ่นทรายตัวเรือนให้เป็นสีทรายแบบด้านๆค่ะทุกคน เขาก็จะแปะกระดาษกาวไว้นะคะ ทุกคน แล้วก็เปิดตรงบริเวณที่ต้องการพ่นทรายลงไปค่ะ ส่วนที่ไม่ได้เปิดกระดาษกาวนั้นเมื่อพ่นทรายลงไปแล้ว ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นกับตัวเรือนนั่นเองค่ะ ตัวเรือนก็จะยังคงเงางามเหมือนเดิมนะคะ และที่กำลังเปิดอยู่นี่นั้น จะเป็นส่วนที่ต้องการพ่นทรายให้เป็นเม็ดทรายให้เป็นด้านๆตามที่ลูกค้าต้องการนั่นเองค่ะ และก็นำเข้าเครื่องพ่นทรายแบบนี้ค่ะ เมื่อพ่นทรายลงไปบริเวณที่เปิดตัวกระดาษกาวออกก็จะเป็นเม็ดทรายด้านๆนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ผลงานของการพ่นทรายค่ะ แล้วก็มาแกะกระดาษกาวตรงบริเวณที่อื่นออกนะคะ เพื่อทำการล้างด้วยน้ำยาอัลตราโซนิกค่ะทำความสะอาดแล้วก่อนที่จะนำเข้าชุบเคลือบน้ำยาโรเดียมทองคำขาวอีกทีนึงค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามและความเงางามให้กับจิวเวลรี่ชิ้นนี้นั่นเองค่ะ ลูกค้าถามว่าทำไมต้องชุบงานจิวเวลรี่ทุกชิ้นต้องชุบเคลือบน้ำยาทองอีกทีนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีทอง สีทองคำขาวหรือว่าสี rose gold pink gold ก็ต้องชุบเคลือบอีกทีนึงค่ะ ในส่วนของตัวน้ำยาชุบนั้นจะมีส่วนผสมของทองคำแท้อยู่นะคะ เช่นน้ำยาชุบโรเดียมทองคำขาวชิ้นนี้นั้นที่เห็น